สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูสิงห์คะนองนา นี่สิงห์คะนองนาขนาดแท้เลยพี่น้อง พระเอกยุค90โอ้แกเหมือนสิงห์คะนองนาเลยนะ นี่โฆษณาครับนะนี่เป็นรถไถเดินตาม รีดม้าน่าจะ โอ้ตัวนี้น่าจะ11พลังม้านะ แต่คนขับก็โอ้ไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัวครับนะ น่าจะ หยอดหัวเชื้อเหมือนกัน รถไถเดินตามครับยุค90หาดูยาก ตรงนี้เป็น นี่ครับดูสวนมะพร้าวนะ เขา ขุดนะครับตรงนี้ ตอนขุดฝีมืออาจารย์กบนะขุด ลอกนาครับแล้วก็ แกทำมะพร้าวครับนะทำมะพร้าวน้ำหอมนี่ เยอะมาก แล้วตรงกลางทำนานะครับ รถไถใหญ่ไม่กล้าลงพี่น้องต้องใช้สิงห์คะนองนายุค90แต่ก่อนนี่หล่อเหลาเอาการนะพระเอก แต่ตอนนี้แกก็ชราภาพลงนะ แต่ยังแข็งแรงดูครับนะ สังเกตที่หมวก แต่ยอดหัวเชื้ออยู่ รถนี่สูบเดียวก็เฟี้ยวได้พี่น้อง ฝั่งนู้นก็ต้องไถเหมือนกันเนี่ย โอ้ผ่านเดียวก็เหนื่อยหน่อย โอ้ ก็ยอมรับมันเหนื่อยแต่ก็ ค่าแรงน่าจะสูง นะ วิถีชีวิตนะครับตอนนี้ก็จะหว่านข้าวไปแล้วหว่านข้าวไปก็ ไถครับไถแล้วก็เดี๋ยวตี เอาโรตารี่เอา มันเหมือนคราดนะเอามาตีครับนะ ตีก็โอเค ใช้ได้ครับเนี่ย หาชมยากนะพี่น้อง แต่ผมสะออนนั่นบักพร้าวพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ น่าจะหลายร้อยต้นนะครับ เยอะมาก นี่ เต็มไปหมดเลยนี่ ดูเอาครับนะ4 ปีครับ4 ปีออกลูกแล้ว ออกไปบางต้นนะครับนะ ขาดน้ำเลยเนาะ ได้น้ำน่าจะโอเค เอา สิงห์คะนองนายุค90ครับ ก็เดินเบาดีครับ คลาดเกียร์อยู่ตรง ทำโครงเหล็กนะ ถ้าแถวภาคกลางเขาทำซิ่ง โอ้ตอนกลับก็เหนื่อยหน่อย นะครับ จะเสร็จแล้ว อาจจะดูแล้วไม่ หญ้าอาจจะ ไม่คว่ำหญ้าเท่าไหร่ครับนะแต่ก็ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ที่จริงรถ ไถใหญ่ก็ลงได้นะ เพราะดินแข็งอยู่ข้างล่าง เหนื่อยหน่อยครับแต่ก็ทนเอา เหนื่อยเพราะเราต้องเดินตามนะครับ แต่ก็ได้พลังนะแข็งแรงมาก คนขับแข็งแรงครับนะ ไม่มีไขมันเลย <laughs> อ๋อ กลับหลังหัน โอ้ย <laughs> ว่ากันไปพี่น้อง เดี๋ยวต้องหยอดครับหยอดหัวเชื้อก็ เดินได้สบายอีกทั้งคนทั้งรถ ฝั่งนู้นมียันมาอยู่ครับแต่ว่า ไม่กล้าลงครับไม่กล้าลง สูบเดียวว่าสูบเดียว เติมน้ำมัน100 เดียวก็ได้ทั้งวันแล้วครับถ้าขับอย่างนี้ครับนะไม่กินน้ำมัน ไม่เปลืองครับไม่เปลือง นี่สิงห์คะนองนาขนาดแท้ครับยุค90ช่วงกลับจะเหนื่อยหน่อยพี่น้องนี่ ต้องหัน โอ้ผานเดียวถ้าใช้2ผาน3ผานก็จะเร็ว ก็ถือว่าหาชมยากครับปัจจุบันก็มีแต่รถแทรกเตอร์ใหญ่นะ เมื่อยุค90เขาก็ ทำกันอย่างนี้แหละ หรือว่า30 ปี40 ปีที่แล้วครับนะ เดี๋ยวไถถ้าไถโคกระบือเดี๋ยวบอกให้ครับนะ หาดูยากมากเลย โอ้แกปลูกมะพร้าวชอบครับเนี่ย มะพร้าวกล้วย เอาอีกทีหนึ่งลูกเพ่ ช่วงชีวิตหนึ่งที่ต้องห่างหายจาก แรงเลอร์ <laughs> มัดองอาจมัดโคบานพี่น้อง <laughs> สิงห์คะนองนายุค90เอาโอ้โหแข็งแรงแกใส่บูทก็บูทเบาอะบูทบางครับนะ ถ้าบูทหนาเนี่ยก็เอ้ยพี่น้องเอ้ย มีโอกาสเป็นไส้เลื่อนสูง ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ แล้วหยุดแล้วหยุดพอหยุด